เพื่อนๆคะหิวดึกดึก <laughs> หิวดึกดึกทำยังไง ทำไมต้องพูดเรื่องนี้อ่ะพี่ปุ้ยพูดเรื่องนี้ดิเพราะจริงๆแล้วว่าดึกดึกเขาไม่ให้กินถ้าเราจะกินแบบรักษาสุขภาพอ่ะเขาให้เรากินข้าวไม่เกิน6 โมงเย็นเต็มที่ทุ่มหนึ่งเต็มที่ทุ่มหนึ่งใช่ป่ะ เขาจะไม่อยากให้เรากินหลังจากนั้นแหละเพราะว่าระยะเวลาในการย่อยมันจะไม่หมดเอ้าแล้วถ้าเราหิวดึกๆอ่ะเราจะทำยังไงเราจะกินอะไรอ่ะพี่ปุ้ยเราถึงจะไม่อ้วน <laughs> วันนี้ว่าด้วยเรื่องกินว่ะ อ่ะหิวดึกๆกินอะไรได้บ้าง พูดคลิปนี้ให้ใครฟังพูดคลิปนี้ให้ตัวเองฟัง <laughs> เพราะว่าอะไรชอบทำงานดึกๆแล้วหิวใช่ไหม อาหารที่รับประทานได้ตอนดึกๆแล้วไม่อ้วนเพื่อนๆค่ะอันดับแรกเลยนะเขาบอกว่าให้ทานนมค่ะ ทานนมถั่วเหลืองแบบไม่มีน้ำตาลหรือทานนมแอลมอนด์แบบไม่มีน้ำตาลเพื่อนๆจ๋าไม่มีน้ำตาลจริงๆนะแล้วไม่มีไขมันด้วยยิ่งดีมีงาได้เป็นนมแอลมอนด์ได้เป็นนมถั่วเหลืองได้แต่ไร้น้ำตาล1กล่องค่ะ <laughs> ให้กินแค่1กล่องนะช่วยให้เราลดความหิวได้ค่ะเพื่อนๆคะเขาบอกว่าให้กินถั่วค่ะให้กินถั่ว1กำมือแต่ให้เป็นถั่วที่อบนะคะถ้าเป็นไปได้ไม่ต้องโรยเกลือเลยก็ได้ค่ะถั่วประเภทนั้นแนะนำให้ส่วนใหญ่จะเป็นถั่วแอลมอนด์ค่ะถั่วแอลมอนด์เป็นไขมันดีแต่เพื่อนๆกินได้ไม่เกิน1กำมือนะคะจะช่วยทำให้เพื่อนๆอิ่มเร็วแล้วก็ช่วยเพื่อนๆอยู่ท้องอ่ะช่วยได้ค่ะข้อที่3ทานโยเกิร์ตรสธรรมชาติค่ะเพื่อนๆจ๋าโยเกิร์ตรสธรรมชาติจริงๆนะ low fat low sugar นะคะรสสตรอเบอรี่ไม่เอานะคะรสผลไม้หวานๆไม่เอาก่อนเราไปทานแบบนั้นมื้อเช้ามื้อเย็นเราไม่เอาถ้าหิวตอนกลางคืนหยิบได้ให้หยิบโยเกิร์ตรสธรรมชาติค่ะ no fat no sugar ด้วยนะคะเพื่อนๆค่ะแต่ก็ต้องกินกระปุกเดียวนะให้มันบรรเทาความหิวได้เท่านั้นพอนะคะเพื่อนๆค่ะอย่างสุดท้ายเขาบอกว่าให้ทานกล้วยได้ค่ะให้ทานกล้วยได้ให้ทานกล้วยสักครึ่งลูกนะให้อยู่ท้องเขาแนะนำให้ทานกล้วยหอมกล้วยน้ำว้าก็ได้ค่ะแต่เขาให้ทานแค่ครึ่งลูกถ้าครึ่งลูกมันน้อยเกินไปเขาให้ทานลูกเล็กๆอย่าทานมากแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อนๆค่ะเขาบอกว่าการทานอาหารมื้อดึกยังไง ก็สุ่มเสี่ยงที่จะทำให้เราเผาผลาญแคลอรี่ไม่ทันและจะทำให้เราอ้วน ดังนั้นเขาบอกว่าถ้ารู้ว่าตัวเองจะต้องทำงานดึกๆ ถ้ารู้ว่าวันนี้ตัวเองจะต้องอยู่ดึกๆ ถ้ารู้ว่าวันนี้ตัวเองจะต้องใช้สมองต้องใช้พลังงาน ดังนั้นเลือกทานมื้อเย็น ด้วยอาหารที่มีประโยชน์แล้วก็ทานให้อิ่มท้องตอนช่วง 18-19 นาฬิกา หลังจากนั้นถ้าเป็นไปได้ไม่ควรทานค่ะ แล้วเพื่อนๆจะไม่อ้วนมีสุขภาพที่ดีค่ะ